สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า พามาเบิ่งทุ่งนาสีเขียวขจีพี่น้อง งามบ่ ข้าวกำลังเขียวงามบักอย่างคักพี่น้อง นาลูกสาวหม้องที่สาวส่าพามาเก็บอีปูนั่นล่ะพี่น้อง งามงาม ร่มรื่นเย็นสบายตาคัก มื้อนี้ลูกสาวพาสาวส่ามาหาเบิ่งเทาพี่น้อง หาเทาไปลาบ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันว่าสิมีบ่ คันมีเทาก็สิได้เทิงบักหอย เอาบักหอยไปลาบใส่เทาพร้อมพี่น้อง ไปจ้ะไปเบิ่งกันจ้ะ บักหอยใหญ่สองหน่วยพี่น้อง
เผาเก่า
เทาเก่าพี่น้องมาเอาเทาไปลาบ
เนี่ยถือไว้
มา
จับไปพอดีเอาขึ้นไปพ้น เรียกงาพร้อม
เทาเก่าพี่น้อง โอ้ เสียงรถไถพอ
เอาพ่อจะเอารถมาทางนี้แมันบ่
วิธีเอาเท้าพี่น้อง
อย่าเฝ้าสูบจับไว้ก่อน เอาไว้ในถุงยามซื้อถุงยามมานั่นดิ
ถุงยางนะไอ้ฟิล์มอะนะ จ้า มานแล้วเฮาอ่ะ
เดี๋ยวแล้วได้นี่
ได้เท้าไปลาบแล้วพี่น้อง มาหาบักหอย
อ่ะโอเคคุณเอ
มาหาบักหอยมาเก็บผักบุ้งได้หอดเท้าไปลาบ
จะขี่เหรอ เนี่ยหาคุณสอง
ไอเอพักขี่ ขึ้นไปนี่เราใกล้ๆเนี่ย หน่วยก่อน
สิมีใส่อยู่อั่น ของเดียวนี่เหรอวะ
ตะกี้เกิดของนี่ละก้อนมั่วมีแต่งาม
เออ อีพ่อว่ามันเท้ากินบ่ละติว่าแต่อีพ่อว่า
เรียน ตามไปเพียงเขาเขาจะปีแล้วนะ ตอนนี้ให้น้าเป็นยังเอานี่น้ำเลิกคือหยัง
<laughs> เออ อยากเล่นน้ำบ่ติ
อืม เอาเพื่อการเล่นน้ำด้วยนะ
อืม มาทงไฮ่ทงนาก็ได้ยินเสียงรถไถนาสิล่ะพี่น้อง อืมหลายอยู่เด้เนี่ยเนาะติเนาะ
หลายค่อยเอา
อืมค่อยเอา
ที่สินมางาม
เหลี่ยมยวบยวบเนาะ น่ะ
เท้ากินบ่เท้ากินให้จับขึ้นเสียบีบเบิ้งบี้เบิ้งเสียเห็นบ่ ฮอดว่าเป็นสีขาว
เออ
คันเท้าปั่นจืดคมๆมันจะเป็นสีขาว คันเท้าบีบ
เลิศว่าแต่ว่าบ่มี <laughs> เออ
บ่มีมีมีเท่านี้ เอาไปกินเท้านี่ล่ะ
เออ ออเดอร์รัวๆแต่ไม่มีจ้า
อย่างน้อยเนี่ยละอย่างน้อยก็เกิดเนี่ยเกิดได้เบิด
เสียใจด้วยนะจ๊ะ เนาะมันทันได้ฮอดหน้ามันเนาะยามมันเนาะ
กับหม่องที่ว่าพาไปบอกหอยว่า น้ำมา
ต้องน้ำสะอาดเท่านั้นเด้อพี่น้องมันจังค่อยสิขึ้นเท้านี่
น้ำไหลเลย
อืม โอ้เย็นดี ลูกสาวบินเดียวมื้อนี่ ลงน้ำแช่เล่นน้ำผู้เดียว
ม่วน
<laughs> ก็บ่มีคนญาติแม่นอีอ้วนลงนี่มุนอุ้ยปุ้ย
เปล่า
อืม
หนาคือเป็นกระดัง
ที่ฮอดสมัยตอนเราไปมุดเอาอยู่ข้างพุ่นเนาะ
อืม
หาแอ่งเนาะ
เนี่ย เอาน้ำเลิก
เป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นน่ะ
ไม่ตีเอานะ
อืม ว่าสิจอดแวะเล่นน้ำมังอะมันเดี๋ยวงามตา
อยู่บ่
ปิดร้านไปไสบุ
ตั้งแต่คุณบอด
อืม
เรียกที่บ้าน
เสียใจด้วยนะซิก น้องซิกงิกเสียใจด้วยนะจ๊ะ อู้บุ้ย พี่น้องเอาเขาเดียว สามสี่ปั้น
อาจจะเอาไป
อยู่ใต้ใบไผ่เนาะ
ใต้กอไผ่เอาเป็น
อืม
ใครอยู่ใต้ใครก็อยู่ใต้ใบบักขามดิ
เออนะใต้ห่มมะขามนี่โอ้ย
บักขามนายยะตุย
ที่เราไปเอาเนาะ
อืม
แม่นเบิดเด้อพี่น้องเพียเขียวหุ่มไว้พุ่น ค่อยเอามันอยู่
ปลาน้ำบ่ไหล
ถ้าน้ำไหลก็จะเป็นอีกแบบนึงเด้อพี่น้อง สุดยอดอาหารอีสานนะพี่น้องลาบเทา
บ่ได้กินมากง่ายเด้
ยังเดือนดับยังบ่ได้เลยน่ะ
อืม กำลังขึ้น อ่าขึ้นใหม่ขึ้น หุ่นแรกเด้อนี่ปีนี้
เขาไปเอาตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นนี่เนาะ
เนี่ย
หรือว่าปีนี้
อันนั้น
ปีนี้ละแต่ว่า
อันนั้นอยู่ในสระบ่แม่นอยู่ใน
สี่ห้าเดือนที่แล้วเนาะอยู่ในสาเนาะ
อืม
โอ้ อันนั้นเอาอยู่ในสานี่เอาอยู่ในคลองเนาะพี่น้อง สะอันคลองอันเพิ่นอันนี้เนาะ ดีแต่ว่าอันคลองนี่เพิ่นบ้าน บ่ดูดน้ำใส่น้ำบ่คลองเนี่ย
ดูดมีพอกำลังสูบ
อืม
เรื่อง
คลองใดก็สิแห้งเบิดแล้วพี่น้อง เขาเจ้าดูดน้ำใส่นา
เสียงไทยอมเอมเอมเอ้านี่นั่นไปบ้านตินะฮะ
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องเทาเขาว่าเทากิน
งามงามใสปิ้งเลยติด นี่ดิ เหลี่ยมยุบยุบงามอย่าง
อืม
เดี๋ยวจะไปไปชมอยู่บ้าน
เออ อีพ่อก็ถามจังซี่คือกันแม่นเทากินบ่ล่ะว่าซั่นอีพ่อว่า
บอน พร้อมเกิดใหม่เด้มันเลยสงสัย
เออ
บ่มั่นใจกันเลย เดี๋ยวมันก็บ่ลงมาเบิ่งน้อยหนึ่ง แล้วก็สงสัยเท้าอย่างนี้เกิดไว้
จักคนดำนาพันหนึ่งน่ะ
หลายคนอยู่ผู้ละร้อยกว่าบาทนะ
<laughs>
ดำทีคนนี่บ่เลี้ยวเลี้ยวนะ
แม่นอยู่
แต่ว่าเลี้ยวเลี้ยว ก็โซสิลงเนาะเพิ่นลงสิเลาะเที่ยงหมดตัวน่ะ ช่วยเต้าเอาคนได้น่ะ
อืม
นะผู้ซอยอยู่เปิดร้านอาหารข้างร้านเจ๊พลอยน่ะ
อ๋อ
ซอเพิ่นสิติงคิงมาบอกคนเนาะ
เจ้าพ่อเพิ่นหัวก็เล่นอัน
สี่โมง
TikTok ติ
อืมใน TikTok วันนี้นะบนใน
<laughs>
TikTok
อืม
ว่าเพิ่น
อุ้ยงามคัก เขียวอุ่ม มองด้วยตาเปล่านี่
อืม
งามบางอย่างคักเด้พี่น้อง
ตาเปล่าตาบ่เปล่า
คนเอาบ่เป็นก็บ่เป็นเด้อเฒ่านี่
ไม่เป็นแล้วเฮ็ดไปทั่วแหละ
อืม เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนน่ะ
เลยลาบไงนึงพู้นแหล้ว
เออ
เขากิน
เนี่ยคนถาม <laughs> เออ
เห็นบ่ สงสัยอะ
เออ มีคนสงสัยว่าเขากินบ่เขากินบ่
ถามขึ้นบ้านแล้วก็รู้
อืม
ตกน้ำเลย ถ่ายไปถ่ายมา
แต่ว่าหม้องคลองพุ่นที่ว่าเราไปเอาอั่นที่พ้องูนั่นบ่มีเหรอ
บ่มันเกิดซุมนั้นมันห้วยมันแห้งคือจั่งทางนี่ล่ะ
แม่นบ่
ห้วยแห้งมันมีน้ำรองคันมีน้ำรองมาแต่ทางบ้านธาตุนี่คราวเดียวน้ำมากมานี่เทาเกิดต้องห่วงพี่เหลียบอกข้อยไปแล้วเทาเกิด
บ่ได้ขี่รถไกลก็เทากินแทบบ่ล่ะ
อืมจงใจ
เทากินแทบบ่ล่ะ
เทากินซั่น
ป๊าดงามเนาะ
อืมงามจั่งซี้ล่ะเทากินกับเทาบ่กินมันก็บ่เป็นตาออกตัวเป็นแป่นแล่นตั่ว
บ่เสียเที่ยวคักแล้วมื้อนี้
อืมเฮ็ดเทาเนาะ
เออ <laughs>
เทิงดงสิตะอ่อนเลย
แม่นอยู่
แต่สิถามความเดียวนี่แม่นเทากินบ่ล่ะ
<laughs> อันเดียวกันน่ะติ
อืมเทาแท้มันเทาปลอม
<laughs> เขาหาไปขายอยู่แล้วเขาสิรู้บ่รู้ได้จั่งใดว่าติ
อืม
ของแท้ของปลอม
ย้านเสียชื่อเสียงตั่วเนาะ
อืม
มึงอย่าลงแหมยายตุ้ยเพิ่นนี่ไม่มีเอาสะอาดกว่า
<laughs>
ไม่มินเอาอีกคือเก่าตั่วมือบ่ได้เลียดออกปานนี้นี่
ได้ได้เทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยหนึ่งเนาะเอาไม้หมิ่นเอา
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
เขาเรียกว่าเขียวใสของแท้อื้อฮือ
ไปล้างออกอีกก็เหี่ยออกจนฮ้อนลวกบัดนี้
ผู้ใดล่ะรึพาหมู่กินแต่ทีแรกน่ะ
กินเฒ่าแก่นะบ่มีแนวกินเห็นก็เขียวงามก็สิเฮ็ดกินไปซั้นแหล้ว
ใส่ฮอดป่นปลาใส่ฮอดอิหยังเนาะ
อืม
<laughs>
ก็สิกินกับอันนั้นอันนี้ลองเบิ่งแล้วครับอ้อ ไอ้มีปุ่นน่ะก่อนน่ะในบ้าน <laughs> ออเดอร์ดีอยู่แล้ว มันได้หลายอยู่ต้องมีปูเนาะ
เออแม่น
ลาบเทาแล้วก็เขียเขียคืนพลอย
แค่ขึ้นพลอยบ้านไม่มีพิงหลายหลายแซ่บคัก มันไปหาอีปูใส่ละบัดนี้
นี่นี่บ่ใส่กับหมุนปลาทูดอก
เนาะ
ปลาคอเด้อ บ่มีหยังพอ
เออมีปลาคออยู่สองตัวพาดเอาไปให้
ป่นปลาคอใส่นี่
พอดีเลย
บ่มีหยังทั่วเลย
พาดเอาปลาคอไปให้สองตัวเมื่อวานเนี่ย เลิศอันใดมันสิเข้ากันปะนี่
อืม ทานกินไปบ่ดิ
<laughs> เอาปลานิ้นให้สามตัวปลาคอสองตัวหวาน ลาบเทาโซซิกเนาะ เลิศ
ยินมาไปไหน
อืม
ไปเดี๋ยวไปรับดิ
บ่กล้ามาผู้เดียวติ
มามาเดี๋ยวมันขี่รถเปิดมือ
สิถาล็อกบ้านคุณเอมีหยังของในบ้านบ่
มี เจอรถกับโทรศัพท์ เดือนนี้มีสามสิบกับสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี่เนี่ย ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วเนาะมื้อนี้ก็เท่าใดแล้ว
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าแล้วเนาะ
สองมื้อ จะได้หยังหลวงพ่อ
นั่น <laughs>
กินเหรอเนาะ เจ้าออเดอร์บ่ ออเดอร์เท้าอย่างเดียว <laughs> บ่งามบ่เจ้าว่า เดี๋ยวเจ้าเห็นบ่ ปั้นจืดแล้วเนาะนี่แม่ บ่มันเท้าปั้นจืดเท้าเก่าดีๆนี่เองนี่แหละ เท้าปั้นจืดบีบออกมันแห้งคอรอตัว
ผู้ใดถาขี่รถไกลก็ถามเท้ากินแท้บ่ <laughs> เท้ากินแท้บ่
ต้องตอบไปแล้ว ไปผมหอยพอได้หลายแล้วพอแล้ว
อืมไป
โง่ไป
ไปงุ้มบักหอยพี่น้อง
ฮะ เออจะไปงมหอยจูบน้อยใหญ่ทางน้ำข่อย
งุ้มบักหอยจูบใส่ลาบเท้าพอดีเลย เต็มถุงเสียพอดี
ย้ายลาบพอดีมาเลี้ยงกับปีมนลาบเพื่อลาบ
อืม
จบข่าวไปเฮาอะ
ไปไป
เอาหมองเล็กๆก่อน
หัวหมูหอยจุบไปใส่ลาบเทาพี่น้อง
อืม
หอยเชอรี่ก็ได้แล้วต้มแล้วก็จิ้มล่างใส่ลาบเทาพอดี
ดี
เนี่ย <laughs> จะได้ใส่ลาบเทาพอดีละกับหอยหั่นหอยเชอรี่ใส่พอดีนะ
อืมลงน้ำแทน
<laughs> ลงน้ำแทนพี่น้อง
มาหน้าแทน
มาทงไห้ทงนาพี่น้องมึงผักบุ้งน้ำมึงมีแต่หยอดงามๆมึงผัดแซ่บเนาะ
ผักบุ้งมีแต่ยอดใหญ่ๆงาม ผัด ผัดแซ่บ
นี่ก็ตำบักหุ่งก็แซ่บเนาะ
เนี่ยก็อัวๆอีใหญ่
ซาซาก็ได้
ถ้าแม่นคนก็สิเป็นอีตู่แหล้วเนาะนี่เนาะ
แม่นอยู่ใหญ่คักพี่น้องมึงเก็บบักหอยเชอรี่ไปนำเด้อพี่น้อง
โอ้
อ้าสองหน่วย
สองหน่วยบักงาม
เออเก็บบักหอยเชอรี่งุ้มบักหอยจูบพี่น้องได้มาแล้วก็เอาทุกอย่างหาอยู่หากิน
เก็บไปเดี๋ยวก็ได้แต่ว่ายังไม่คืนมันคืนอันนี้อันนี้แหละนะดับ
อืมโอ้สะอ่อน
สวย
ปื๊ดอวบอวบโอ้ยตกน้ำตัว
อัว กุ้งขาว
พี่น้องงามค่ะงามเนี่ยกลับมาบ้านล้างเท้าแล้วพี่น้องคุณนายแม่สิล้างเท้าลาบเทาล้างยากเนี่ยจักหน่อยหลายเติบเด้อแบ่งเครื่องกับลูกสาวแบ่งเครื่องกันทำเมนูลาบเทาเด้อพี่น้องส่วนผสมกะเดิมๆถั่วฝักยาวตะไคร้มะเขือคืนขาดบ่ได้คือเม็ดผักอีเสียดพี่น้องบักหอยเชอรี่ก็ได้น้อยเดียวก็เลยเอาที่แบบว่าต้มไว้แล้วต้มไว้แล้วในตู้เย็นนี่แหละเอามาหั่นใส่พี่น้องต้มน้ำปลาแดกพี่น้องเทร้อนๆเลยควนห่วยๆ
เด้อนี่พี่น้องเอ้ย
แล้วพี่น้องมันถึงน้ำร้อนมันก็สิเปลี่ยนสี โอ้ยเม็ดผักอีเสียด
ก่อน
มะเขือคืน
เงียบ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 
ถั่วฝักยาวแล้วก็ตะไคร้อยู่ข้างล่างอะยาย
โอ้ย เฮ็ดเดียวมันแล้วนี่
อืม ชวก เม็ดผักอีเสียดพี่น้องใส่หลายๆแล้วก็หอย หอยซอย
อะไรนะ บาปเลย
คน
บาปอะไร
คนให้เข้ากัน
บาปเรื่องอะไรอ่ะ ไม่บาปหรอ
คนเข้ากันแล้วพี่น้อง
ไม่บาป
ขั้นตอนต่อไป ใส่ป่นปลาทูเอ้ยป่นปลาคอพี่น้อง
เอามาแล้วมิน
ป่นปลาได้นี่ ลวก
ป่นปลาคอ
วัน เสาร์
ปรุงรสด้วย
ปรุงนัวใจ
ผงนัวพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายไผบ่มักก็บ่ใส่
ไม่รู้
ตามด้วย ข้าวครัว ข้าวครัว นายแม่ขัวเอง
กินข้าวกินข้าว
คนให้เข้ากัน
ข้าวกินเนี่ยไม่รู้
เราขัวขัวเองมันหอมนะยายน่ะ
ป้าไหนกินอะไรเนี่ยเอาไก่จับไก่ด้วย
ผักชีใบเลื่อยพี่น้อง
เนี่ย แล้วก็ฉีกฉีกเนื้อมันเออกัดกัดทิ้งก็ได้แล้วก็
ต้นหอม แล้วก็ผักชีแล้วก็ผักหอมเปรย์ผักเขียวเลื่อยนั่นแหละพี่น้อง
เอาข้าวใส่ปากด้วยเออ
สามอย่างสามสหาย
มันคือเม็ดอะไร
มีตังให้พ่อก่อนมันบ่
จะให้พ่อกับตาเฒ่าก่อน
อืมอร่อย
ตักให้พ่อกับตาเถาก่อนพี่น้องบ่ใส่บักพริก
มีเยอะ
เดี๋ยวก็ใส่บักพริกที่หลัง
มีข้าวด้วย
เสร็จแล้ว
เอาไปพ่อ
นี่พี่น้อง
ได้ตู
อันนี้ให้ตาเฒ่า
ลาบเทา
เนี่ยข้าวเห็นไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ป้าเอานี่
มาเด้อกินข้าวแลงน้ำสาวซาพี่น้อง
แม่บอกแล้วว่าอย่าใส่หลายเอาไปซ่อนนั่นน่ะ
ลาบเทาปลาเผาก้อยบักหอย
ผมใส่เกลืออีกอะ ที่แรก
ไปซ่อน
นี่แหละพี่น้อง
ไม่เผ็ดเองเนี่ยที่แรกผมเผ็ดไหมที่ที่แรกไหม
หาอยู่หากินตามภาษาอีสานบ้านเฮาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เผ็ดที่หลัง
สวัสดีจ้า